โอ้นะครับฟอร์ดตัวใหม่ ขึ้นเนินเกือกม้านะครับเราไปดูกัน โอ้ตามไปดูกันนะครับ โอ้ นี่ครับเนินเกือกม้านะครับเนินเกือกม้า โอ้ป้ายแดงอยู่เลยครับป้ายแดง โอ้ขึ้นนิ่งมาก ครับ Wildtrak สี่คูณสี่ครับ Wildtrak สี่คูณสี่ โอ้โหนิ่งมาก โอ้โหไม่คึกกักคึกกักอะไรเลยนะครับ โอ้ขึ้นนิ่มมากเลยอ่ะ ป้ายแดงอยู่เลยอ่ะ โอ้โหนิ่งมากครับดูโฟอาร์ติดนิดนึง อะไรอะไร ป้ายแดงอยู่เลยนะครับ diff lock มีไหมครับ diff lock อ่ะ โอ้เราตามไปดูนะครับตามไปดู โอ้ ครับมีติดนิดนึงครับนิดนึงล้อลอยนะครับ ล้อลอยนิดนึง ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม มี diff lock หรือเปล่า Wildtrak สี่คูณสี่ ป้ายแดงนะครับทดสอบเนินเกือกม้า ไหนมี diff lock หรือเปล่า บินไหมมีบินไหม
Oh no!
นิดนึง ถอยหลังก่อน เออ อะไรพี่ระบบความปลอดภัยมันสูงฟอร์ด ได้ ฟึบเฮ้ยนั่นไง สวยงามครับสวยงาม ตามคุณไปดูเลยครับเราตามคุณไปดูเลยครับ โอ้สี่คูณสี่ยางเดิมด้วยนะครับ โอ้ยตัวใหม่ด้วย โอ้โหยางเดิมนะครับ สวยงาม เฮ้ย พี่ อุ้ย diff ตะกี้ไม่ได้ diff lock เหรอมันไม่มี diff lock เหรอ
มีนะพี่แต่ว่าตอนแรกตอนเช้ามันขึ้นได้เลยสองสามรอบแล้วอันนี้มันแห้ง
เหรอ อ๋อ
แล้วมันมันฟรี
อ๋อได้ได้เกี่ยวกับยางด้วยเนาะ
เกี่ยวยางพี่แต่ว่าก็คือเปลี่ยนลายเฉยเปลี่ยนลาย
อ๋อลองเปลี่ยนลายดู
มันมี diff มันมี diff แต่มันมีโหมดไงลองแบบไม่ไม่ยิง
อ๋อ
diff มันจะขึ้นได้ไหมเลย
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่โหมดที่มัน
ใช่ใช่ใช่
ล็อกอ๋อ
มีโหมดมี diff มีโหมด diff รอ
นี่นะครับ ไฟยังแดงอยู่เลย ครับเนินเกือกม้า อืม